ลองดูนะเดี๋ยวผมเนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่กำคลัตช์นะ นี่ฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์รถเอนจินนะครับหรือว่าอาศาสตร์รถเครื่องนะจ๊ะ วันนี้เราก็ อยู่กับเจ้า Ducati monster 795 นะครับ โอ้โหคันนี้หล่อเหลาเลยฮะแต่วันนี้เรา จะไม่ได้มาพูดถึงเจ้า monster 795 นะวันนี้ผมมี เขาเรียกว่าของแต่งแบบ เทพๆมาให้ชมนะฮะก็คือ นี่ฮะ Quick Shifter นะฮะ Quick Shifter ของ Translogic นะครับซึ่งตัวนี้จะมีแค่ up อย่างเดียวนะ บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า Quick Shifter นี่คืออะไรนะฮะ Quick Shifter ก็คือ เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยปกติเนี่ยเกียร์หนึ่งเรากำคลัตช์ออกใช่ไหมฮะแต่สอง สาม สี่เราก็ต้องกำใช่ไหมแต่ว่า Quick Shifter เนี่ยก็เราจะกำออกเกียร์หนึ่งอย่างเดียวฮะเกียร์อื่นเนี่ยก็ไม่ต้องกำคลัตช์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเจ้า Translogic เนี่ยมัน ใช้งานไงบ้างก็จะมีตัวนี้มานะฮะแล้วก็นี่มีที่ปรับตรงนี้ด้วย ที่ปรับตรงนี้เนี่ยผมพยายาม พยายามลองปรับดูนะผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นการปรับระยะของการตัด หรือเปล่า นะเดี๋ยวจะลองดูเลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองอยู่ที่ น้อยสุดก่อนอันไหนน้อยวะเนี่ยอันไหนน้อยวะเนี่ยอะไรเนี่ย เอออันนี้น้อยวะ อันนี้น้อยวะ เอาขออภัยพูดคำหยาบนะ โอ้เจ็ดเก้าห้าคันนี้ก็ เสียงเบิ่มมาก ท่อฟู เอส ซี นะ ลองดูนะเดี๋ยวผมเนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่กำคลัตช์นะ นี่ฮะ มันมีความสะดวกสบายนะ คือเวลาขี่เนี่ยมันเร้าใจด้วยฮะแต่เวลา ถอนเกียร์เนี่ยต้องกำนะฮะ เพราะว่าคันนี้มีแค่อัพอย่างเดียว ถือว่า smooth มากเลยฮะ smooth กว่า แปดเก้าเก้านะ แปดเก้าเก้าจะมีช่วงจังหวะที่แบบว่า เว้นไว้นิดนึงฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับไป ทางขวาสุดบ้างนะ โอ้โหขวาสุดรู้สึกว่าต่อเร็วขึ้นนะ เออทางขวารู้สึกว่าต่อเร็วขึ้นนะฮะ นี่ฮะพอ กดสับเกียร์นะฮะจะมีเสียงรับไฟด้วยนะ เดี๋ยวลองสับในรอบสูงบ้างนะ โอ้ smooth smooth มาก smooth มาก เดี๋ยวลองผมลองปรับไปทางซ้ายสุดบ้างนะในรอบสูงนะ มันจะรู้สึกมีหน่วงๆนิดนึงนะฮะ ถ้าทางถ้าหมุนไปทางซ้ายสุดนะฮะแต่ว่า ถ้าหน่วงๆเนี่ยมันจะ ทำให้ น้ำมันเนี่ย มันลงไปมีระยะเวลาลงลงเหลือแล้วก็ค้างนะฮะพอมันค้างแล้วนะมันจะทำให้เกิด backfire นะถ้าใครอยากได้อารมณ์แบบ สับแล้วปุ้งปั้งเนี่ยก็หมุนซ้ายนะหมุนซ้าย เรียกว่าสะดวกสบายนะสะดวกสบายมากฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกการจราจรนิดนึง วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ผมอยู่ที่ซ้ายสุดนะ โอ้โหสับตกตลอด สับตกตลอดนะซ้ายสุด ลองขวาสุดหน่อยฮะ เดี๋ยวรอพ้นโค้งด้วยนะ ยางไม่ค่อยดีนะฮะ ขวาสุดก็มีตดเหมือนกัน อ่าผมลองซ้ายสุดหน่อยฮะ โอ้เร้าใจเว้ยเร้าใจ อ่ะลองอยู่ตรงกลางบ้างนะลองอยู่ตรงกลางบ้าง โอ้โห ใช้ได้ฮะใช้ได้แต่ผมชอบขวาสุดมากกว่านะ โอ้โหหมาตัดหน้าฮะ <laughs> โอ้โห ช่วงเมื่อกี้คือแบบว่าต่อแล้วแบบ ปึ๊บไปเลยฮะ กระชากมาก แม่งกระชากตอนโค้งพอดีเลยนะ บางคนอาจสงสัยว่า quickshifters ในการทำงานของมันยังไงนะฮะ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่ารถเราเนี่ยไม่มี quickshifters นะ เราก็สามารถเข้าเกียร์โดยที่ไม่กำคลัตช์ได้ โดยวิธีที่เราไม่บิดคันเร่งเลยฮะเราก็เข้าเกียร์ได้เดี๋ยวผมลองโอ้อันนี้มันติด quickshifters อยู่นะ เพื่อนๆลองทำได้นะฮะก็คือไม่ต้องบิดคันเร่งนะแล้วเราก็เข้างัดเข้าเกียร์เลย อันนี้สำหรับขึ้นนะไอ้ตัวนี้ก็เป็นการตัดตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะฮะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้มีความเร่งนะฮะ มันก็จะงัดเกียร์ขึ้นได้นะครับ แล้วสำหรับ เวลาอ่า quickshifters ที่เป็นดาวล่ะ ที่เป็นดาวเนี่ยเขาจะ เบิ้ลเครื่อง ซึ่งถ้าเป็นรถแบบคันเร่งคันเร่งสายเนี่ย มันไม่รู้จะไปทำยังไงให้มันเบิ้ลเครื่องแล้วก็สามารถกดเกียร์ลงได้นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเบิ้ลนิดนึงฮะ เนี่ยลงได้ฮะผม ผมไม่ได้ผมไม่ได้กำคลัตช์นะดูนะ นี่ฮะ แต่ทำต้องระวังนิดนึงนะต้องต้องรู้จังหวะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง quickshifters สักตับหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ย สะใจ แต่ดาวผมจะกำคลัตช์นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะ มันรู้สึกว่ารถเรา พรีเมียมขึ้นเลย แล้วมันขับสนุกขึ้นนะสำหรับ มี quickshifters โอ้โห อยากให้เพื่อนๆหามาลองนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง quickshifters ที่มีปัญหากันเยอะๆเนี่ยคือ บางทีอ่ะ แม่งแค่รถตกหลุมอ่ะ มันก็จะไปตัดการทำงาน นะ เหมือนรถสะดุดนะฮะ อันนี้ผมจะลองแบบว่า แต่อันนี้นะผมเอาขางัดนิดนึง เนี่ยเอาขางัดเกียร์นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งในเรื่องของตกหลุมแล้วมันตัดคันเร่งไปตีจบเลยฮะสำหรับ Translogic นะ เนี่ยผมลองแตะได้หนึ่งนะเอาขางัดเกียร์เนี่ยไม่มีอาการนะต้องแบบว่ากด อ่า อย่างนี้มันถึงจะตัดนะ ตัดแล้วเข้าเกียร์ได้ คือบางคันเนี่ยไอ้บางรุ่นเนี่ย บางรุ่นเนี่ยมัน เหมือนกับปุ่มสัมผัสเนี่ยมันใกล้เกินไปนะ เรายังไม่ทันกดเลยฮะแค่ตกหลุมแม่งก็ตัดแล้วเหมือนรถสะดุดเลย โอ้โหคันนี้แม่งคอเนี่ย โอ้โหแม่งสุดจริง อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะฮะเดี๋ยวผมจะ มายืมสถานที่ขอทำคลิปเสียงรถสักนิดหนึ่งนะ ก็วันนี้ก็มาให้ชมนะสำหรับ เจ้าเอ่อ Quick Shifter Translogic นะฮะ สุดยอดนะสุดยอด ขออนุญาตใช้พื้นที่เขานะ ใครอยากเล่นโชว์สเก็ตนะฮะหรือสเก็ตบอร์ดนะที่นี่มีนะฮะ นี่ลานสเก็ตที่สวยเลยนะ อ่ะ วันนี้ก็เอามาให้ชมนะสำหรับ Quick Shifter นะครับ Translogic เนี่ยซึ่ง ผมได้ลองครั้งแรกนะก็รู้สึกติดใจเลยนะติดใจเลย อืม ก็คันนี้ ผมเนี่ยจะแยกอะไหล่แต่งออกแล้วถ้าใครสนใจเนี่ย Quick Shifter ตัวนี้ก็ ให้ไปในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับพร้อมติดตั้งมาเลยเกินนะไปละกันนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใครอยากได้นะ Quick Shifter ตัวนี้ฮะมีตัวเดียวนะ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะมีตัวเดียวก็คือเป็นของแต่งติดรถคันนี้นะฮะ แต่เนี่ยเดี๋ยวผมแยกออกหมดนะพวกท่อพวกล้ออะไรพวกนี้ผมแยกออกหมดใครสนใจนะครับใครสนใจอะไรแต่งนะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเพจนะฮะหรือ ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งห้าหนึ่ง นะฮะหรือศูนย์ ศูนย์อะไรวะ <laughs> ศูนย์เก้าห้า สองสามห้า ห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ หรือทักไปที่เฟซบุ๊กชื่อฮาสาดรถเครื่องนะ กับณเดชน์ธงมาเดนะฮะ <laughs> โอเคฮะใครสนใจอะไรนะหรือใครสนใจเจ้า Quick Shifter Translogic ตัวนี้นะฮะยังไงก็ทักเข้ามาครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พร้อมติดตั้งนะครับราคาเล้าๆแล้วราคาเล้าๆโอเคฮะไงไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะไปพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ